ทำอะไรครับ ที่รักของหมามีอ่ะนั่งดีๆนั่งตักหมามีได้ไงตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้ยนั่งตักได้ไงครับ โอเค The other paw, the other one, the other one. โอเค Give mama paw, paw, come on, give. พี่ดิงทำอะไร พี่ดิงกับพี่นีทำอะไรฮะพี่ดิงกับพี่นีเขาทำอะไร เขารังแกหนูเหรอวันนี้ โอ้เขารังแกผมครับเขาไม่ให้ผมนอนด้วยเหรอลูก หนูตัวใหญ่หนูจะนอนทับพี่เขาได้ไงลูก ให้พี่เขาทับหนูสิฮะให้พี่ดิงทับพี่กุ๊ดได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ให้หนูชินกับการนอนทับพี่ดิงเหรอ แล้วพี่ดิงก็โมโหเหรอ พี่ดิงก็กัดผมเลยเหรอครับ แล้วผมก็ร้องงิ้งงิ้งเลยเหรอผมก็ร้องเลยครับ พี่ดิงกัดผมทำไมล่ะครับ พี่ดิงกัดผมทำไม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่นีไปละพี่นี เอ้าทำไมให้มันไม่ทำอะไรให้มีทำอะไรให้มีทำอะไรครับ โอเคมันไม่เอาละไม่เล่นละไม่เล่นละ ดูมันดูมันโอ้ยเขาไปเอาของเล่นเขามาแล้วครับ เขาไปเอาของเล่น ไอ้มามีเล่นด้วยไหมพี่กุ๊ดให้มาเล่นด้วยไหมอ๋อผมไปเอาของเล่นของผมอ๋อโอเคโอเค โอ้ยดูดูนาง ของเล่นใครของเล่นกุ๊ดเหรอลูก ของเล่น ผมไปเอาเอ้าเขามากอดเฉยๆเหรอให้มีขอหน่อยมา ขอหน่อยมาให้มีเล่นด้วยหน่อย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 เว้ยดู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 มันจะหวงทำไมอ่ะ ให้มีเล่น ตีเอามาเลย เอามาเลยดูมันดูมันฮะให้มีเล่นหน่อย ตีฮะให้มีให้ให้มีเล่นด้วย อืมดูอุ้ยหวงหวงของเล่นเหรอลูกหวงของเล่นผมครับดูหนูอย่ากัดให้มันทะลุนะลูกหมอมีเย็บไม่ไหวแล้วนะ ขอหน่อย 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 ขอหน่อยเร็ว ขอหน่อยอือขอก็ไม่ได้เลยว้ายอย่ากัดมามีนะไอ้ยกัดมือมามีดูมันดูมันดูมันขอมามีมามีขอมามีขอหน่อย ขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับดูมันดูมันโอ้ยมามีขอก็ไม่ได้หรอกขอหน่อยไม่ขอก็ไม่ได้อะลูกอืมมามีขอก็ไม่ได้อะขอได้ไหมขอไม่ได้เหรอโอเคมามีไม่เอาก็ได้ <laughs> ผมลงไปเอาเองเหรอครับ ไม่โอ้ยเอาเองขึ้นเองครับ โอเค โอเค พี่กูด กูด กูดหนูอย่าทำลายมันนะลูก มันตายหลายตัวแล้วนะเป็ดน่ะ ดู <laughs> นางเคี้ยว ฮะ หนูจะกินเป็ดอีกตัวหนึ่งเหรอลูก ดูดูดูมันจะเคี้ยวให้ให้มุมขาดก่อนนะ จะเริ่มที่มุมก่อนนะ แคนดี้ หนูอย่ากัดน้องลูก ให้น้องเล่นหน่อยหึ หึให้ หึ ให้พี่กุดสิ ไม่ใช่น้องสิ แคนดี้เป็นน้องพี่กุดนะ ใช่ไหม ดูพี่กุดเขาเล่นนะพี่กุดเขาเล่น ปล่อยเขาเล่นกัน เอาหนูนั่งหนูนั่งตักมามีเอาหนูนั่งตักมามี ดูดูเขาเล่นของเขา เขาเล่นของเขาครับ พี่หนูนีทำอะไรอ่ะลูก ดูพี่ดิง พี่ดิงทำอะไร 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 อุ้ยไอ้เก่งเก่งทำอะไร ดูพี่กุดทำอะไร